ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็ Civic เอฟ ดี นะครับโฉมนางฟ้านี่นะครับ นี่ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับนี่สภาพก็รถพร้อมใช้งานนะครับต่างจังหวัด ผมบอกตรงๆนะว่าเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี แบบสุดๆเลยนะ จะเปิดราคาแบ่งปัน เอฟ ซี เอาไปทำต่อผมก็ว่าขายต่อมีกำไรพูดกันตามตามตรงเลยผมไม่ได้มาสภาพนี้ก็จะปล่อยตามสภาพเลย นี่นะครับแต่รถขับดีมากขับดี ไฟหน้าไฟถอยไฟเลี้ยว เบรกผ่าหมากทุกอย่างออกหมดครับไม่มีปัญหาเลยของตัวรถนะนี่ รถคันนี้ประมูลนะครับเอกสารสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับได้นะสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือน นี่กับตัวนี้เลย มารีวิว Civic บ้างรอบนี้ นี่สภาพ ด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า นี่สภาพด้านหน้า สภาพด้านหน้าได้นะครับ ได้นะ รถมีรอยตำหนิการใช้งานมาบ้างนะครับแจ้ง เอฟ ซี เลยนะว่ารถมีตำหนิรอยการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับนี่นะ นี่เห็นไหม ตำหนิการใช้งานมาบ้างนะครับของตัวรถ ใครหา รถแบบเก๋งขับสนุกสนุกราคาแบบ แบ่งปัน เอฟ ซี ก็ต้องคันนี้เลย นี่ ด้านหน้า อันนี้ ฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านซ้ายมีริ้วรอยบ้างนะเห็นไหมริ้วรอย ผมไม่ดูตำหนิเลยนะ รถเข้ามาไม่ได้ล้างนะครับยางเป็นสองศูนย์ห้าทับห้าห้าขอบสิบหกนะครับ ยางขอบสิบหกนะรถเก๋ง ดอกยางก็เหลือใช้ทั้งสี่เส้นนะครับถือว่าเหลือใช้ทั้งสี่เส้นเลย นี่ให้ดูคร่าวๆ สภาพของตัวรถ นี่เห็นไหม บางมากนะครับตัวรถ บางเลยแหละ นี่มีตำหนิตรงนี้นะครับเห็นไหมตำหนิ บางทีถ้าเราไม่เอาไปใกล้ลูกค้าจะไม่เห็นเลยแหละ ตำหนินี่นิดเดียว อันนี้ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้าย เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาขึ้นหน้าคลิปเลยนะครับ รถทุกคันต่อไปแจ้งราคาขึ้นหน้าคลิปทุกคันนะครับ นี่ ลูกค้าจะได้เห็น ใครหาอยู่วัยรุ่นชอบมากนะ โฉมนี้วัยรุ่นชอบมาก ยุคเก้ากว่าๆนี่ผมชอบท้ายเขานะ ท้ายเขาสวยนะตัวเนี้ย เป็นไฟสี่ดวง นี่ ด้านท้าย ด้านท้ายด้านท้าย เครื่องเป็น ไอ วี Tech นะครับ หนึ่งจุดแปด ด้านขวา ด้านขวาด้านขวา ป๊าดรถพร้อมใช้งานคักเด้อคันนี้เด้อ นี่ สำหรับ เปิดราคาจะเท่ามอเตอร์ไซค์เลยแหละคันนี้ นี่ มีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างนี่เห็นไหมริ้วรอยมาบ้าง แจ้งกันตามตรงถ้าเราไปเก็บสีหน่อยนึงนะขายต่อมีกำไรแน่นอน แต่ผมได้มา ราคาผมขายเอานิดหน่อยผมก็เอาแล้วแบ่งปัน เอฟ ซี นี่ สภาพ รอบนอกนะครับ ภายใน เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูด้วยนะคันนี้เดี๋ยวลองขับให้ดูด้วย อันนี้ซับประตูฝั่งขวา นี่ซับได้อยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดนะ ประตูฝั่งขวา นี่ กระจกทั้งสี่บานขึ้นลงได้ปกตินะครับ รถสวยนะครับคันนี้ รถสวยรถเป็นรถบ้านนะ นี่รถบ้านมือเดียว นี่สภาพ สภาพเบาะหลังสวยนะครับสวยเลย ใครหารถ ไว้ไงเอาไปลูกใส่ยุมหาลัยก็ถือโอเคนะใส่ยุงเรียกก็โอเคนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ นี่ สภาพรถ ถือว่าสวยนะครับคันนี้ซับซ้ายซับขวาสวยเลยคอนโซลกลางก็สวย นี่มีรอยแตกรอยย่นเลย คอนโซลกลางรถถือว่าพร้อมใช้งานขับดีนะครับผมขับเองเลยคันนี้ผม test เองขับดี ขับดีมาก ขับดีมากแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นปกติดูเครื่องกันบ้างแล้วค่อยลองขับกัน อ่า ดูเครื่องกันบ้าง ค่อยลองขับกัน นี่ เครื่องเป็นเครื่อง Honda VTEC เครื่องเขาดีนะ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ห้องเครื่อง ห้องเครื่อง เครื่องสวยเลย รถสวยนะเครื่องเขาสวยนะ เครื่องดี เครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะ มาลองขับกันดู เลข รายละเอียดคร่าวๆให้ เอฟ ซี ดู คร่าวๆเลยนะครับให้ดูคร่าวๆ ใครหา รถเก๋งขี่จังหวัดนาฝนแล้วขี่แบบตากฝนกันนี่แหละ พ่อขี่อยู่ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลยนะ เอ ซี เลขไมล์เรือนไมล์ เข็ม ทุกอย่างปกตินะครับ มาลองขับกัน คันนี้ถือว่าขับดีมากผมพา เอฟ ซี ขับส่วนตัวเลย ขับดีเลยนะครับรถคันนี้ถือว่าโอเคเลย ใครหารถใช้งานรถเก๋งแบบว่าขับสบายๆขับทางไกลผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดเลยนะคันนี้ นี่ พาลองขับ ขับง่ายครับขับสบายซีวิคเขา โฉมนางฟ้าเรือนไมล์เขาก็เนี่ยขึ้นปกติทุกอย่างมีปัญหาครับ ขับดีขับดี ขับดีขับสบายเลย ช่วงล่างก็กระชับนะครับถือว่ากระชับเลยแหละ กระชับ firm มากช่วงล่างเขานะ กระชับ firm ทุกอย่างโอเคเลย รถกับกลุ่มการใช้งาน ระบบไฟสัญญาณเตือนเบรกมือ ทุกอย่างปกตินะครับ ขับออกนอกสถานที่กันบ้างขับไปไกลพอเดี๋ยวเวลาจะเลย เกียร์เกียร์ออโต้นะครับ ออโต้มี P มี R มี N มี D แล้วก็ ดี สาม แล้วก็มีสองมีหนึ่งนะครับเกียร์ในการใช้งานระดับระดับขึ้นเขาแล้วก็อัตราแซงความเร็วนะครับ นี่ที่เปิดเกียร์ นี่ ปกตินะครับ ไว้ที่ชาร์จ power นะครับนี่ ที่ชาร์จ power ใช้งานได้ปกตินะที่ชาร์จ power แอร์เย็นมากเลยนะครับแอร์เย็นมากขับทางไกลสบายรถคือพร้อมใช้งานมากเลยนะ แจ้งลูกค้าเลยว่ารถพร้อมใช้งานมากนี่ ให้ลูกค้าดู ตามจริงเลยรถ วันนี้ก็ มารีวิว ขับมาลองรีวิวหน้าร้าน เลยหน้าร้านนิดนึง ใครหาเข้าไร่เข้าสวนผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ลองดู หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทอ่าซีวิกลองดู เอฟ ดี หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทโฉมนางฟ้า นี่สภาพนี้จะไปเร็วไหมจะไปจริงไหม ผมบอกเลย สำหรับคน ลูกค้าที่ อยากได้รถเก๋งขับแบบสบายๆขับทางไกลอ่ะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับตอบโจทย์ลูกค้ามาก รถสวยนะครับตัวจริงรถสวยแต่มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างแต่รถยังคงความเดิมของเขาเลยนะครับนี่นะ มีรอยขูดมานิดหน่อย ก็ที่สำคัญ เบอร์ติดต่อทางร้านเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง HONDA CIVIC FD ใครหาอยู่ไม่ต้องพลาดแน่นอนไม่น่าจะพลาดนะคันนี้ ถ้าเปิดคลิปลงไป หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เปิดให้เร็ว เปิดให้ไว นี่นะครับ นี่แหละ เอาราคานี้พอ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง รถพร้อมใช้งานเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ